บอล บอ กอสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเติมเงิน Gwallet ด้วย คิว อาร์ Code นะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ แล้วก็สแกนลายนิ้วมือเพื่อล็อกอินนะครับ นี่ครับเข้าไปที่ Gwallet นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ เก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วก็เติมเงินเข้า Gwallet นะครับ เราก็เลือกธนาคาร เลือกแอปธนาคารที่เราที่เรามีที่เราใช้อยู่นะครับ สมมุติว่าผมจะเลือกเป็นกสิกรนะครับ เราก็ไปที่ คิว อาร์ พร้อมเพย์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เขาก็จะสร้างเป็น คิว อาร์ Code มาให้นะครับ เรากดบันทึกได้เลยนะครับ กดบันทึกบันทึกสำเร็จนะครับ หรือว่าเราจะให้คนอื่นเติมให้อย่างเงี้ย เราก็กดแชร์ แล้วก็ส่ง ไลน์ ส่ง Messenger ไปให้เพื่อนให้คนอื่นให้ญาติให้พ่อให้แม่เติมให้ก็ได้นะครับ เขาก็จะเอา คิว อาร์ Code นี้ไปเติมในแอปของธนาคารเช่นกันนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าที่แอปธนาคารนะครับ เพราะว่าเราได้ คิว อาร์ Code นี้บันทึกไว้ที่รูปภาพแล้ว เดี๋ยวผมไปเข้าที่ไทยกสิกรแล้วกันนะครับ จริงๆ คิว อาร์ Code ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะครับ มันสามารถใช้ธนาคารไหนเติมก็ได้นะครับ เข้าตรงจ่ายบิลนะครับ เพราะเราจะไปสแกน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็กดจ่ายบิล เราก็มากดตรงรูป คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็กดข้างล่างนี่เป็นรูปตัวนี้จะเข้าไปถึงคลังรูปภาพของเรานะครับ กดเข้าไปเลย นี่ครับ แล้วก็มากดเลือกที่รูปเรานะครับ นี่รูปที่เราบันทึกเมื่อกี้นะครับ ที่เป็น คิว อาร์ Code เราก็กดเข้าไปนะครับ นี่แล้วก็ต่อไป เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะแจ้งเป็นหมายหมายเลข e-wallet นะครับ ที่เราที่เราไปสร้างมาจากในแอปเป๋าตังใน Gwallet เมื่อกี้นะครับ สมมติว่าผมเติม ผมลองเติม ยี่สิบ บาทดูนะครับ ตอนแรกเรามีอยู่ เก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ นี่ครับปฏิศัพท์หมายเลข e-wallet นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเราก็กดยืนยันนะครับ เดี๋ยวผมกดรหัสแป๊บหนึ่งนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูที่แอปเป๋าตังนะครับ ว่าตังเข้าหรือยังนะครับ ที่ Gwallet นะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ เก้าสิบเอ็ด บาทก็กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายเลยนะครับ เราสร้าง คิว อาร์ Code ทีเดียวแล้วเราก็ใช้ได้ตลอดเลยนะครับ ในการเติมเงินเข้าใน Gwallet นะครับ สุดท้ายถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และช่วยกดติดตามบอล บอ กอให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ